หรือว่าข้าวกำลังตั้งรวงเป็นตัวกระตุ้นให้ข้าวนั้นออกสุดรวงให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้สีสันรสชาตินั้นหวานกรอบอร่อยเป็นไปตามที่ตลาดต้องการเราก็ใช้นาโนน้ำเนี่ยร่วมด้วยกัน
ค่ะ
นะเป็นการเสริมซึ่งกันและกันครับ
อันนี้ส่วนใหญ่ใช้กับข้าวใช้กับมันสำปะหลังอันนี้ต้องมีช่วงไหมคะว่าต้องเป็นช่วงเวลาเนี้ยแหละที่เราจะมีการกระตุกรวงข้าวหรือว่าจะเร่งแป้งเร่งอะไรแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ได้ทุกช่วงแหละครับแต่เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยคืออยาก ใช้แล้วได้ผลทางใบที่ดียิ่งขึ้นเพราะว่าตัวนี้หลายคนบอกเอ๊ะเป็นนาโนน้ำกับนาโนผงมันแตกต่างกันอย่างไร
ค่ะ อืม
นาโนผงเนี่ยคือมันหมายว่ามันเป็นตัวธาตุอาหารตรงๆซึ่งสามารถดูดซึมเข้าสู่ปากใบพืชได้เลยส่วนนาโนน้ำเนี่ยที่เรามีเสริมก็คือมันมีส่วนผสมของธาตุอาหารที่มาจากนาโนด้วยแต่ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือมีจุลินทรีย์เข้าไปเป็นองค์ประกอบทำให้พืชนั้นมีตัวการเร่งเจริญเติบโตมีการเร่งรสชาติให้หวานให้กรอบให้อร่อยเร่งสีสันให้สวยงามเร่งหัวให้ใหญ่ขึ้นเร่งปริมาณของมันสำปะหลังหรือว่าข้าวให้ออกมากยิ่งขึ้นเขาก็จะใช้ในช่วงของการเร่งเพื่อทำให้เหมือนกับเราเป็นสูตรในการเร่งให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะใช้หลายๆช่วงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไปเน้นในช่วงของการเร่งเท่านั้นเองนะคะก็จะได้เห็นผลได้เหมือนกับได้ผลผลิตที่ดีที่ใหญ่มากขึ้นนะคะบางคนบอกว่าอยากจะได้ผลผลิตที่มากขึ้น
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
อันนี้แหละช่วยได้นะคะ
ครับครับ
ครับ
ค่ะต่อมาเลยนะคะเห็นเป็นมีขวดเล็กๆอยู่ด้วยข้างหน้านี้ค่ะอาจารย์
ครับขวดเล็กๆนี้เป็นหยดทิพย์นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวเร่งเซลล์ของพืชเป็นตัวขยายเซลล์พืชนะครับให้ทั้งทางใหญ่ทางกว้างแล้วก็ทางยาวซึ่งทำให้พืชเมื่อหัวใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่เกิดการแตกแล้วก็เป็นตัวไปฟื้นพืชที่โทรมๆที่กำลังเหลืองๆที่กำลังจะตายเนี่ยให้กลับมาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทำให้พืชนั้นเขียวเร็วนะครับแต่การใช้เขาก็ใช้ไม่เปลืองนะครับเพียงแค่หยด
อืม
2-3 หยดเองต่อน้ำ20 ลิตรจึงทำให้สามารถใช้ร่วมกับนาโนน้ำนาโนผงเราใช้ร่วมกับคาโตซานเราตัวนี้จะเป็นตัวขยายเซลล์พืชซึ่งทำให้พืชนั้นเมื่อมันหัวใหญ่แล้วมันไม่เกิดการแตกอย่างเช่นลำไยเนี่ยปกติลำไยบางครั้งเขาเกิดเป็นใยเกินมากไปมันก็ เปลือกมันก็จะปริออกซึ่งมันก็จะไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ผสมเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้พืชขยายเซลล์ให้พร้อมๆกับความใหญ่ของลูกเพราะนั้นเมื่อลูกใหญ่แต่ว่าเปลือกไม่แตกนะฮะเพราะนั้นจึงทำให้ไปช่วยเรื่องของการเร่งให้มันสำปะหลังเนี่ยเมื่อมันใหญ่ขึ้นไอ้ตัวนี้เป็นขยายเซลล์ให้มันทั้งยาวขึ้นและใหญ่ขึ้นจึงทำให้เปอร์เซ็นต์แป้งนั้นสูงขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะ
หยดทิพย์นี้ครับ
ถึงเรียกว่าหยดทิพย์
หยดทิพย์
ใช้เพียงแค่ 2-3 หยดเท่านั้นเองนะคะ
ครับผม
ครับ
อาจารย์นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปได้ทั่วเลยกับพืช
ทีนี้ตัวนี้สรรพคุณของมันที่อาจารย์พูดไว้เนี่ยเสริมสักหน่อยว่า
ค่ะ
ใครที่เอาไปใช้แล้วเนี่ยถ้าต้องการที่มันจะให้มันดกครับต้องใส่สัก2-3หยดนะครับ
อืม
ให้ดก หมายถึงว่าดกยังไงเนี่ยท่านจะต้องดูไข่เหาที่คนมีเยอะๆมันจะดกมากเลยน้องต้อครับ
ค่ะ ค่ะ
ดกมากๆแล้วเราผสมกับตัวนี้ด้วยครับลำไยก็รู้สึกว่ารสชาติจะหวานมาก หวานยังไงเนี่ยคือหวานลักษณะของเป็นธรรมชาติเลยเพราะเขาบอกว่าไม่เคยกินลำไยที่มีรสชาติอย่างนี้มาก่อนคือลำไยแบบพื้นๆนะครับหมายถึงว่าลำไยทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะก็หวานแบบไม่ค่อยหวานหวานชัดเจนเหมือนลำไยที่พื้นเมืองเขาอะครับเขาเรียกว่าลำไยแบบพื้นปกติของเขาคือพื้นบ้านนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้มันจะมีรสชาติดีแล้วลูกใหญ่
ค่ะ
ลูกใหญ่แล้วรสชาติใหญ่รสชาติหวานแล้วลูกไม่แตกเนี่ยสำคัญตรงที่ลูกไม่แตก
จะได้ขายได้ราคาด้วยนะคะอาจารย์
แต่ แล้วผนังของลำไยเนี่ยนะครับจะชัดเจนตรงที่ไม่มีเชื้อรานะครับ
อืม
ผนังของเขาเนี่ยสีจะสวยนะครับแล้วจะเรียบสวยด้วยนะครับคือสวนอื่นเนี่ยจะเป็นขรุขระแต่ของเราเนี่ยสีสวยมากนะครับ
ผิวสวยเลยเปลือกไม่แตกลูกใหญ่รสชาติดี
ครับ ใช่ ชอบ
ค่ะ
รสชาติดีลูกใหญ่รสชาติดีแล้วก็ต้นไม่โทรมด้วยนะออกเยอะๆต้นก็ไม่ได้โทรมด้วยนะหลายคนบอกว่าของเราเร่งหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับคือมันไปสะสมธาตุอาหารให้ครบแล้วมันออกเนี่ยถือว่าสุดยอดที่สุดเลยในเซตนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะใช้แบบครบเซตนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะเห็นมีอีกหนึ่งตัวอ่ะอีกสักหนึ่งตัวสุดท้ายตัวนี้นะคะ
ครับ
ครับ
Mix Extra Joy Super Nano ตัวนี้คืออะไรคะ
ครับตัว Mix Extra Joy Super Nano นี้ตัวเป็นที่เราใช้ร่วมกับปุ๋ยเม็ดนะครับคือตัวนี้จะไปเพิ่มประสิทธิภาพให้ธาตุอาหารที่ตกค้างในดินเนี่ยที่พืชไม่สามารถกินได้หมดเนี่ยเมื่อเราใช้
อืม
Joy Super Nano ไปร่วมด้วยเนี่ยมันจะไปเก็บตรึงธาตุอาหารในดินที่เราเคยตกค้างเนี่ยเอามาให้พืชกินได้หมดนะครับแล้วก็ทำให้เราประหยัดต้นทุนทางการใช้ปุ๋ยได้น้อยลงปุ๋ยเม็ดนะครับแล้วที่สำคัญก็คือทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
และยังสามารถผสมทางน้ำฉีดพ่นทางใบเป็นการป้องกันพวกหนอนเพลี้ยแมลงต่างๆได้อีกด้วยครับตัวนี้
อ๋อคือปกติเราอาจจะใช้อยู่แล้วในกับปุ๋ยทั่วๆไปที่เราใช้อันนี้คือเอาไปผส
ครับ
ใช่ครับ
มได้เลยนะคะผสมดินก็ได้ผสมปุ๋ยก็ได้
ครับ ครับทีนี้ถ้าสินค้าตัวนี้นะน้องเต๋อครับ
ค่ะ ค่ะ
คือมันแปลกตรงที่ว่าเราเอาไปใส่กับอะไรผสมอะไรตัวนั้นจะเป็นปุ๋ยทันทีครับไม่ว่าจะเป็นแกบบดธรรมดาเนี่ยครับเอาตัวนี้ไปใส่เนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยทันทีเลยนะครับ
อืม ค่ะ
มันแปลกตรงที่ว่ามันสามารถแปลงจากวัตถุดิบธรรมดาหรือว่า อินทรีย์ธรรมดากลายเป็นปุ๋ยของพืช
อืม
อัตโนมัติเลย
เหมือนเราทำปุ๋ยใช้เองเลยนะคะอาจารย์
ใช่ใช่น้องตาครับใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ผมพูดลักษณะนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมผมนี่เอาไปทดลองหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
เอาไปทดลองหลายครั้งแล้วว่าเออ แค่ปุ๋ยแค่ผงมันเล็กๆเท่านี้นะเอาไปหยอดลงในหญ้าแห้งธรรมดาเนี่ยครับ
อืม
แล้วมันกลายเป็นปุ๋ยได้ครับ
ค่ะ
แล้วพืชเนี่ยมันงามงามผิดปกติเลยก็แสดงว่ามันก็ทำให้หญ้าแห้งเนี่ยกลายเป็นพืชปุ๋ยได้อย่างนี้ครับเนี่ยครับตัวนี้
อืม นี่ ค่ะ
สรรพคุณของเขานี่คือเอาหว่านลงตรงไหนก็แล้วแต่ตรงนั้นจะเป็นอะไรแบบไหนยังไงก็แล้วแต่ตรงนั้นสามารถเป็นปุ๋ยของพืชได้ทันทีนะครับแปลกจริงๆตอนนี้ก็แปลกมากเลยครับตัวนี้ครับ
นี่ ค่ะ อันนี้คือทั้งหมดของเซตที่เอามาฝากกันวันนี้กับ
ครับ ครับ
Joy Super Nano นะคะมีเกษตรกรหลายคนได้มีโอกาสใช้อาจารย์ทั้งสองท่านมีโอกาสได้ลงพื้นที่แล้วไปเจอพอจะมาเล่าให้เราฟังได้บ้างไหมคะว่าไปที่ไหนมาบ้างแล้วผลผลิตที่เขาได้เป็นยังไงบ้าง
ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับมีบุคคลที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ อาจารย์ลองยกตัวอย่างสักหน่อยหนึ่งได้ไหมคะวันนี้
ครับ ในเรื่องของ การไปทำนาครับ
ค่ะ
บางคนบอกว่าทำนาได้ผลไหม เขาบอกว่านาเนี่ยได้ผลเกินคาดตรงที่ว่านาสามารถเป็นข้าวปลูกได้เลย
อืม
ธรรมดานาเนี่ยกว่าจะเป็นข้าวปลูกได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันจะต้องดูแลอย่างดี เม็ดข้าวจะต้องใหญ่ เม็ดข้าวจะต้องเต่งตึงนะครับ พร้อมที่จะทำพันธุ์ได้นะครับ
ค่ะ
เราเอาเซตพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปใช้ครับ ปรากฏว่านาตรงนี้ธรรมดาธรรมดานาแปลงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แต่พอเอาไปใช้ปุ๊บเนี่ยมันสามารถทำเป็นข้าวปลูกได้ทั้งแปลงเลยครับ
อืม
100-200 ไร่เนี่ยครับได้ทั้งแปลงเลยนะครับ เป็นที่น่าทึ่งมากนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีภาพมาฝากด้วยแล้วมีคนมาพูดให้ฟังด้วย
มีภาพมาด้วย คือไปลงพื้นที่ไปเลย
เจ้าของที่ทำเองเลย ว่าท่านใช้แบบไหนอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เอาไปใช้แล้วที่บอกว่าใช้ได้หลากหลายอยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างนิดนึง
ครับ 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 ครับ
มีทั้งไปใช้กับนาข้าวค่ะใช้กับผลไม้มีลำไยมีมันสำปะหลังแล้วใช้กับอะไรได้อีก
ครับ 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 แล้วก็มีถั่วฝักยาวเช่นอาจารย์ที่เอาไปใช้นะครับ
ครับ
ค่ะ
คือลูกค้าจริงๆแล้วที่เราเอาไปใช้เนี่ยถั่วฝักยาวเราจริงๆแล้วมันก็จะวายแล้ว
อืม
นะคือหมายจนถึงเวลาต้องตัดทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่แล้วแต่หลังจากที่เอาชุดซูเปอร์นาโนเราไปใช้เนี่ยปรากฏว่าถั่วฝักยาวนั้นดกนะแตกยอดแตกช่อออกดอกออกฝักใหม่ปรากฏว่าเก็บได้มากกว่าเดิมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยประสิทธิภาพของเขาเนี่ยคือทำให้มีความสมบูรณ์รสชาติอร่อยกรอบแต่ว่า ถั่วฝักยาวอันไหนก็ตามที่เก็บไม่ทันเนี่ยมันยาวขนาดนี้นะครับ
โอ้โห
ผมมีตัวอย่างรูปให้ดูผมยาวขนาดนี้และ
มีรูปให้ดูเลยนะค่ะ
ใช่ครับแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขามียางพาราประมาณ300กว่าไร่ค่อนข้างจะเชื่ออะไรยากมาก
ค่ะ อืม
ผมก็เลยตัดสินใจเอาชุดซูเปอร์นาโนเนี่ยเอาไปให้เขาทดลองใช้ดูปรากฏว่าเขาก็ไปฉีดมะเขือยาวของเขานะครับซึ่งปกติก่อนฉีดลูกแค่นี้ท่านี้ก้อยแต่หลังจากฉีด3วันมันยาวเท่าแขนนะครับยาวขนาดนี้นะครับศอกหนึ่งเลยครับ
ค่ะ โอ้โหอาจารย์พูดเป็นเล่นไป
3 วันเท่านั้นเองครับ
แค่นี้ขึ้นมาอย่างนี้นี่มันต่างกันไม่รู้กี่เท่าเป็น10 เท่าเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ครับแล้วเขาก็เอาไปฉีดกับต้นมะเขือเปราะปกติมะเขือเปราะเขาเนี่ยคือปลูกไว้ข้างรั้วบ้านไว้กินลูกมันก็ไม่ค่อยโตเพราะต้นมันก็ไม่ค่อยสูงแต่ฉีดของเราไปเพียงแค่สัปดาห์ปรากฏว่าความสูงผม170เนี่ยสูงกว่าผม2เท่าตัว
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็มะเขือเปราะนั้นลูกเล็กๆกลายว่าลูกเท่ากำปั้นเลยครับลูกใหญ่มากๆเลย
ค่ะ อีกสักหนึ่งคำถามสุดท้ายที่น่าจะอยู่ในใจของเกษตรกรหลายๆคนค่ะเนื่องจากว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จากที่ต้องซื้อเป็นตันอย่างที่บอกไปเหลือซองนิดเดียวนะคะแล้วก็ด้วยประสิทธิภาพอะไรต่างๆอีกมากมายราคาล่ะคะอาจารย์ความคุ้มค่าเนี่ยของราคาทั้งหมดค่ะ
ครับ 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 ราคานี่ ราคานี่ถูกที่สุดครับน้องตาครับ
ค่ะ
ทั้งซองนี้ถ้าเป็นปุ๋ยเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเนี่ยเราจะต้องซื้อถึงหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นซองอยู่ในมือผมเนี่ยสามารถใช้ได้มากกว่าด้วยนะครับ แต่ใช้เงินแค่ 1,600 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหราคาต่างกันแบบถูกกว่าแบบ
ครับ ครับ
ลดลงเยอะเลยอะ
ประมาณ 10 เท่าตัวได้ครับ
ลดลงเยอะครับ 10 เท่าตัวนะครับ
ถูกกว่า10เท่าตัวคือทั้งประหยัดค่าขนส่งลดต้นทุนราคาถูกกว่าแล้วผลผลิตก็ดีขึ้นด้วย
ครับครับ ครับ ค่ะ ผลผลิตนี่ได้1เท่าตัวอีกน้องตา
ค่ะ
สมมุติว่าข้าวที่เอาไปใช้เราเคยได้ 80 ถัง
อืม
จะกลายเป็น 140 150 ถังเลย
โอ้โห
มันเป็นขนาดนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าการันตีแบบอย่างนี้เลยนะครับว่าถ้าท่านเอาไปใช้แล้วผลผลิตยังเท่าเดิม ยังเท่าเดิมไม่ต้องน้อยกว่าเดิมยังเท่าเดิมไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวผมการันตีด้วยเกียรติเลยครับ
ค่ะ นี่ ค่ะยืนยันในขนาดนี้ไม่เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนใจมาใช้จอยซูเปอร์นาโนแล้วล่ะค่ะกับหลากหลายผลิตภัณฑ์คุณภาพที่มาพิสูจน์กันให้เห็นกันในวันนี้นะคะแน่นอนช่วงท้ายรายการอย่างที่สัญญากันเอาไว้ว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์มาแจกให้คุณผู้ชมได้ทดลองด้วยวันนี้จะแจกยังไงดีคะอาจารย์สุภเลิกมีอะไรมาแจกเอ่ย
ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับก็ คืออย่างนี้ครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าใช้แล้วได้ผลจริงๆวันนี้เราก็จะแจกนะครับสัก10ชุดกันแล้วกันนะครับหมายถึงว่าจะแจกในลักษณะ10
ค่ะ
กรัม
ค่ะ
10 ชุดกันแล้วกันครับเอาไปใช้นะครับ
นี่นะคะ ค่ะ
แค่ช้อนเล็กๆเนี่ยครับผสมไคโตซานก่อนแล้วก็ผสมนี้ช้อนเดียวเอาไปใช้กับพืชทุกชนิดครับลองดูครับยิ่งพืชผักสวนครัวเนี่ยเห็นผลเร็วนะครับเรียบร้อยนะครับ
นี่ ค่ะ แจกเลยนะคะไซส์ขนาด10
ครับ
กรัมนะคะเพราะจริงๆใช้น้อยมากช้อนชาเล็กๆนะคะ
ครับ น้อยมากครับครับครับ
เป็นแบบชนิดผงเนี่ยแหละนะคะแจกทั้งหมด10
ครับ
สายผู้โชคดีที่โทรหาเราตอนนี้ที่หมายเลข
ครับ ครับ
0868835858 ย้ำนะคะ 0868835858 ระบุมาเลยนะคะกับผลิตภัณฑ์จอยซูเปอร์นาโนนะคะถ้าคุณโทรติดเป็น10 สายแรกคุณคือผู้โชคดีได้รับผลิตภัณฑ์ไปอย่างแน่นอนนะคะสุดท้ายค่ะให้อาจารย์ทั้งสองท่านฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมนิดนึงละกันเริ่มจากอาจารย์พรพัฒน์ก่อนเลยค่ะ
ครับก็ขอฝากให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นได้พิจารณาของ ชุดจอยซูเปอร์นาโนของเรานะครับเนื่องจากว่ามันอาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่พี่น้องอาจจะไม่คุ้นเคยเรื่องของการใช้ปุ๋ยทางใบแล้วก็ของการใช้แบบลดต้นทุนแบบนี้ในการประหยัดค่าแรงในการขนส่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับทุกวันนี้โลกเราพัฒนาขึ้นสมัยก่อนนั้นเรามีทีวีจอขาวดำทุกวันนี้ก็พัฒนาเป็นจอสีเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเราเคยอาจจะใช้ปุ๋ยแบบกระสอบหนักๆใช้ปุ๋ยต้นทุนเราสูงขึ้นแต่ผลผลิตเรายังเท่าเดิมแล้วดินเราก็เป็นกรดก็เสียด้วยวันนี้พี่น้องเกษตรกรหลายท่านหรือสมาชิกเรานั้นลองนำชุดนาโนเราไปใช้และผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านจะได้ผลผลิตที่มากขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนในการ ผลิตเกษตรกรรมเราได้น้อยลงและพี่น้องเกษตรกรก็จะปลดหนี้ด้วยครับ
ค่ะมาที่อาจารย์สุภเลิกบ้างฝากสักนิดนึงค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็อยากจะฝากสมาชิกจอยแอนคอยของเราด้วยนะครับรวมถึงเกษตรกรรมหรือเกษตรกรที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับ ท่านที่เคยใช้ปุ๋ยนะครับเคยใช้ผลิตภัณฑ์อื่นมาแล้วเนี่ยไม่ได้ผลนะครับ ผมอยากจะฝากว่าให้กลับมาใช้ของเราเพราะว่าของเราเนี่ยสามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างแท้จริงนะครับต้นทุนหมายถึงว่าใช้น้อยลงแต่ผลผลิตได้มากนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะคะผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์และฝ่ายวิชาการผลิตภัณฑ์จอยซูเปอร์นาโนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับคนที่โทรเข้ามาติดก่อนนะคะเป็น10 สายแรกที่ 0868835858 อย่าลืมนะคะเรามีผลิตภัณฑ์แจกให้ขนาดไซส์10 กรัมนะคะก็ไปทดลองใช้กันเลย10 ท่านผู้โชคดีท่านละ1 ชุดนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่มาเอาใจพี่น้องเกษตรกรกับผลิตภัณฑ์จอยซูเปอร์นาโนนะคะวันพรุ่งนี้พลาดไม่ได้นะคะยังมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน รวมถึงมีมาแจกกันด้วยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ call center นะคะ หรือว่าดูรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ